สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ อย่าลืมต้องเรียนให้จบคลิปนะคะ แล้วก็งานอยู่ใต้คลิป ก็วันนี้จะต่อจากรอบที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เราจะมา ขึ้นเรื่อง ใหม่ เป็นเรื่องเศษส่วนเหมือนเดิมลูก ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนไปใช่ไหม แล้วก็เรียนเรื่องเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วน การตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละเศษเกินพวกนี้ครูก็สรุปไปให้ก่อนหน้านี้แล้ว สรุปไปให้เมื่อคลิปที่แล้วแล้ว ว่าเป็นการรวบรวมความรู้ที่เราเรียนมา จะบวกลบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำตัวส่วนหรือตัวข้างล่างนั่นเองนะคะ ให้เท่ากัน วันนี้ จะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วน และหลังจากคูณก็จะเป็นหารต่อ แต่อันนี้เอาคูณก่อน ถ้าจะคูณเศษส่วนได้ ถ้าจะหารเศษส่วนได้พวกนี้ หรือแม้กระทั่งบวกลบเศษส่วนได้ หนูจะต้องท่องแม่สูตรคูณให้ได้นะคะ แม่สูตรคูณเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ว่าพอเราทำแล้วเราจะต้องไปเปิดแม่สูตรคูณดูอีกไม่ได้นะป.5 ดังนั้นทุกวันก่อนคาบคณิตหนูก็พยายามท่องสูตรคูณเหมือนที่เราอยู่กันที่โรงเรียนนะ อย่าลืมเปิดเรียนมาครูจะให้ท่องสอบท่องทันทีนะคะ วันนี้ไม่ต้องพูดมาก ครูชอบพูดไปเรื่อยนะคะ ไปเรียนกันเลย เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเศษส่วนหนูรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันคืออะไร เศษส่วนก็เศษ1ส่วน2อะไรพวกเนี้ยหนูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหนและจำนวนนับเป็นแบบไหนจำนวนนับก็คือจำนวนที่เรามานับสิ่งของนั่นเองปากกาเป็นไง1แท่ง1ก็เป็นจำนวนนับถูกไหม ปากกาเป็นไง ปากกา2แท่ง2ก็เป็นจำนวนนับ1 2 3สิ่งที่เอามานับสิ่งของได้ไอเนี้ยเขาเรียกว่าจำนวนนับนะคะ1 2 3 4 5ไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนั่นคือจำนวนนับ แล้วก็เศษส่วนนะคะ เอามาทำอะไรกันเอามาคูณกัน เดี๋ยววันนี้จะให้ดูจาก เหตุการณ์สมมติครั้งนี้ค่ะ แจ็ค อีกแล้วแจ็คน่าจะไม่ได้เรียนของครูแน่เลยแจ็คเอาใบงานไปทำแจ็คส่งครูด้วย นะแจ็คนะ แจ็คดื่มน้ำไปเศษ1ส่วน2แก้ว ดื่มไป3ครั้งครูครูครูครั้งละครึ่งแก้วเศษ1ส่วน2คือครึ่งหนึ่งถูกไหมลูก ครั้งละครึ่งแก้วเขาถามว่าแจ็คดื่มน้ำไปเท่าไหร่ ไปกี่แก้วนั่นเอง มาดูกัน มาดูแก้วน้ำของเจ๊ก่อน แก้วน้ำอาจจะไม่สวยนะ แก้วน้ำจะไม่สวย แต่สมมติว่ามันเท่ากัน เป็นแก้วเดียวกันนะคะ กินไปอย่างละครึ่งแก้ว3ครั้ง ครึ่งก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ คำนี้ ครึ่งหนึ่ง เศษ1ส่วน2นี่ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ เศษ1ส่วน2คือครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวครูจะซูมลงไปให้ดู จะมองไม่เห็นกันนะคะ ทีนี้มาดูต่อ นี่แก้วละเศษ1ส่วน2มีกี่แก้ว 3แก้ว แก้วละเศษ1ส่วน2แล้วจะรู้ได้ไงว่า แจ็คดื่มน้ำไปเท่าไหร่ มาดูต่อ จากรูปเนี่ยแสดงว่าแจ็คดื่มน้ำไป เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2โอ้โหครู จำได้ไหมการบวกทำให้ส่วนเท่ากันตัวส่วนข้างล่างเท่ากันแล้ว เอาตัวด้านบนมาบวกกันเลย1บวก1บวก1เป็น3นะคะ ข้างล่างยังเป็นไงเหมือนเดิม เอามาบวกกันไหม ซานต้าแมน ซานต้าแมนเอามาบวกกันไหม ไม่เอามาบวกกันนะ ตัวส่วนยังเท่าเดิม ยังเท่าเดิมนะคะ อ่ะ แล้วครูถามหน่อย ได้คำตอบแบบนี้ถูกต้องหรือยัง ยังไม่ถูกนะคะคำตอบ อันนี้ก็คือยังเป็นเศษ เศษอะไรอยู่ข้างบนมากข้างล่างน้อย เศษอะไรลูก เศษเกิน เศษเกินจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ทำยังไง ทำให้เป็นจำนวนคละทำยังไง เอา2ค่ะ เอา2นี่ครู อันนี้เป็นการคิดนอกกรอบนะลูก คิดนอกกรอบ คิดข้างนอกนะ2หารด้วย3 2อะไรไม่เกิน3 2 1 2เอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน เนาะ ลบกันเหลือ1เวลาที่เราเอามาตอบก็คือ2เอ้ยไม่ใช่1เศษ1แล้วก็ส่วน2นั่นเอง คำตอบที่ได้ถูกต้องที่สุดก็คือ1เศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ หน่วยเป็นแก้วอย่าลืมใส่ด้วยนะ แจ็คดื่มน้ำไปเศษ3ส่วน2ก็จริง แต่เป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เอา2ไปหาร3ตัวล่าง หารตัวบนนะ แล้วก็ได้ออกมาเป็น1เศษ1ส่วน2นั่นเองสองตัวนี้มาลบกัน โอเค นี่จะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แต่ถ้าทำแบบเนี้ย มันก็ยุ่งยากถูกไหมมันต้องบวกกันหลายตัวหลายอะไรถ้าเราไปเจอคูณ20แบบนี้ เศษ1ส่วน2คูณ20หนูไม่เอาเศษ1ส่วน2คูณไปกัน20ตัว ถูกไหมหรือไปทำเจอเศษ8ส่วน9คูณ100เอา หนูไปคูณเป็น100ตัวหนูไม่บวกกัน100ตัวเลยเหรอ ใช่ไหม ดังนั้น เขาเลยย่อลูก เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะเดี๋ยวครูขอขีด หน่อย อันนี้ไม่เกี่ยวละ มาดูอันนี้ หรือเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไร ข้างบนไม่เกี่ยวแล้วนะ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ยังไง เอาอะไร3มีกี่แก้ว3แก้วถูกไหมมี3แก้วแก้วละเท่าไหร่แก้วละเศษ1ส่วน2 3คูณเศษ1ส่วน2นั่นเอง การคูณเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วนครูจะย้อนกลับไป3ตัวเนี้ยที่เขาไม่เขียนคืออะไรลูก3เศษ3ส่วนอะไรที่เขาไม่เขียนส่วน1นั่นเอง ที่เขาไม่เขียนก็คือส่วน1ดังนั้น3เป็นตัวเศษ3เป็นตัวเศษ และ1ก็เป็นตัวเศษ ตัวเศษจะต้องคูณกับตัวเศษเท่านั้นดังนั้นได้เป็น3คูณอะไรลูก เท่ากับ3คูณ1และส่วนด้วยอะไรข้างล่างมันมี1ใช่ไหมแต่1ตัวเนี้ยที่เขาไม่เขียนมาให้ มันเอาไปคูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้นดังนั้น1ไม่จำเป็นต้องเขียนเขียนอะไรมาเลย2นั่นเอง2ก็จะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เศษ3ส่วน2เหมือนเดิมเลยเห็นปะ เหมือนเดิมเลยทีนี้เศษ3ส่วน2มันเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละก็ใช้วิธีนี้วิธีเดิมก็ตอบ1เศษ1ส่วน2หน่วยเป็นแก้ว เขาดังนั้นแจ็คดื่มน้ำไป1เศษ1ส่วน2แก้วนั่นเอง เนาะ นี่ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะไปดูตัวอย่างต่อไปเลย นี่ อันนี้จะเป็นจำนวนนับ เนาะนี่จำนวนนับก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่3แก้วแหละนี่เป็นจำนวนนับอันนี้เป็นเศษ ส่วนนั่นเอง อันนี้ คูณยังไง เอาอะไรคูณอะไร อะไรคูณอะไรคะ3คูณเศษ2ส่วน7จะเท่ากับ3คูณ ตัวเศษคูณตัวเศษ3คูณ2ส่วนด้วยอะไร ตัวส่วนนี้เป็น1 1ไม่มีค่าเนาะไอ้1มันเอาไปคูณอะไรก็ได้เท่านั้นก็ส่วนได้อะไร7นั่นเอง เศษ3ส่วน2 3คูณ2เป็น ใครตอบว่า5นี่ เดี๋ยวครูไปหาถึงบ้านเลยนะ3คูณ2ได้6ส่วนด้วย7เศษ6ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วยังลูกมีอะไรมาหารมันลงตัวไหม ไม่มีดังนั้นเศษ6ส่วน7คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ1ข้อนะ ไปดูอีกกรณีหนึ่ง กรณีอันนี้9คูณเศษ2ส่วน3 9คูณเศษ2ส่วน3มันจะมีจุดนิดหนึ่ง ที่มันทำให้เราง่ายขึ้นนะคะทำให้ง่ายขึ้นครูเขียนมาก่อน9คูณเศษ2ส่วน3เท่ากับ ทำให้ง่ายขึ้นง่ายยังไงรู้ปะ ทำให้ง่ายขึ้นง่ายยังไงอ่ะหนูคูณมาปกติ9คูณ2ส่วนด้วย3มันทำให้ง่ายขึ้นง่ายอย่างนี้ลูก การที่เป็นเศษส่วนมันคือการหารกันถูกไหมมันคือการหารกันดังนั้นตัวล่างกับตัวบนมันตัดทอนกันได้ มันตัดทอนกันยังไง มันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่เอาไปหารทั้งบนและล่างที่เป็นคู่นั้นนะ ลงตัว เอาไปหารกันลงตัวเดี๋ยวครูจะหารให้ดูแล้วฟังครูดีๆนะ อะไร หาร3และ9ลงตัวแม่อะไรลูก พอเป็นหารโอ้ยยาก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 ครูยาก ไม่ต้องไปคิดเรื่องการหารคิดเรื่องการคูณ ตัวเลขอะไรคูณแล้วได้3และคูณแล้วได้9เหมือนกันคูณตัวเลขนู้นตัวเลขเนี้ยจะเป็นแม่เลขเดียวกัน ที่คูณแล้วก็ได้3ที่คูณแล้วก็ได้9คำตอบนั้นก็คือแม่3แม่3นะคะเอาแม่3ตัวนี้ไปหารค่ะ3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้9 3 3 9เห็นไหมเราได้เศษส่วนตัวใหม่มาละเราได้เศษส่วนตัวใหม่มาละ นี่ ได้เป็นเศษ3คูณ2และตัวส่วนข้างล่างเป็น1อ่ะตัวส่วนข้างล่างเป็น1ตัว เลข1อยู่ข้างล่าง ที่เป็นตัวส่วน มีค่าไหม เหมือนเรามีของ2อย่าง แบ่งให้คน1คนคนนั้นก็ได้2อย่างดังนั้น1ข้างล่างไม่มีค่านะคะก็เอาแค่3กับ2คูณได้เลย3 2ได้6จบเลยค่ะ ขอให้หนูตัดทอน ใช้แม่เลขมาตัดทอนให้เป็นนะคะอันนี้ใช้แม่อะไร ใช้แม่3นะคะ3 1 3 3 3 9ไปดูข้อต่อไปจะได้ย้ำทวนกันเยอะๆนะคะไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไป ครูหลอกค่ะ ข้อต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วให้หนูกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เดี๋ยวครูขอดูก่อนนะ แบบฝึกหัด หน้าที่29ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่29นะ แบบ ฝึกหัด หน้าที่29เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่29 9ข้อ9คะแนนนะคะ9ข้อ9คะแนนมันจะอยู่ข้างบนในหนังสือเรียนนะคะในหนังสือเรียนหน้า29จะอยู่ข้อบน9ข้อ หน้า29ทำแล้วก็ส่งครูมาแล้วก็เจอกันคาบหน้าค่ะสวัสดีวันนี้สวัสดีค่ะ